เกษตรกรยุโรปนับพันประท้วงเดือดในบรัสเซลส์ คัดค้านข้อตกลงการค้า อี ยู เมโกซูกลัวสินค้าราคาถูกจากอเมริกาใต้ทำลายอุตสาหกรรมท้องถิ่น ส่งผลปะทะตำรวจรุนแรงรถแทรกเตอร์บุกถนนจนจราจรติดขัด อี ยู เลื่อนลงนามไปมกราคมท่ามกลางแรงกดดันจากฝรั่งเศสอิตาลี เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม ศูนย์จุดสองห้าหกแปด การประท้วงของเกษตรกรครั้งใหญ่ในทวีปยุโรป โดยเฉพาะในเบลเยียมซึ่งเกษตรกรจำนวนมากออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านข้อตกลงการค้าที่อาจทำให้สินค้าเกษตรราคาถูกจากกลุ่มประเทศอเมริกาใต้หลั่งไหลเข้าสู่ตลาดยุโรป ส่งผลกระทบรุนแรงต่ออุตสาหกรรมเกษตรท้องถิ่น การเคลื่อนไหวครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางการประชุมสุดยอดผู้นำสหภาพยุโรป อี ยู ที่กำลังพิจารณาจะลงนามข้อตกลงกับกลุ่มเมโกซู เมอร์โคเชอร์ ซึ่งประกอบด้วยบราซิล อาร์เจนตินา ปารากวัย และอุรุกวัย ข้อตกลงที่ใช้เวลาเจรจายาวนานกว่า ยี่สิบห้า ปีนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักว่า จะเปิดทางให้สินค้าเกษตรราคาถูกจำนวนมหาศาลไหลเข้าตลาดยุโรป ทำให้เกษตรกรท้องถิ่นแข่งขันไม่ได้เนื่องจากต้นทุนการผลิตสูงกว่า และมาตรฐานการผลิตที่แตกต่างกัน ซึ่งอาจทำลายขีดความสามารถในการแข่งขันและเสถียรภาพของภาคเกษตรกรรมในระยะยาว ในกรุงบรัสเซลส์ซึ่งเป็นที่ตั้งของรัฐสภายุโรป การประท้วงทวีความรุนแรงจนเกิดการเผชิญหน้าดุเดือดระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมและเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้ประท้วงบางส่วนขว้างปาโขดหิน มันฝรั่งและวัตถุอื่นๆเข้าใส่เจ้าหน้าที่พร้อมทุบทำลายหน้าต่างอาคารรัฐสภาที่จัตุรัสลักเซมเบิร์ก ส่งผลให้เกิดเหตุปะทะรุนแรงมีผู้ได้รับบาดเจ็บและถูกควบคุมตัวหลายราย ตำรวจเบลเยียมตอบโต้ด้วยการใช้แก๊สน้ำตาและเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเพื่อสลายฝูงชน หนึ่งในสัญลักษณ์เด่นคือเกษตรกรรายหนึ่งนำมันฝรั่งมาเททิ้งลงบนถนน เพื่อแสดงออกต่อต้านนโยบายเกษตรกรรมของ อี ยู โดยมีเกษตรกรหลายร้อยคนจากทั่วยุโรปเดินทางมาร่วมชุมนุม ทางการบรัสเซลส์อนุญาตให้มีการประท้วงโดยจำกัดรถแทรกเตอร์เพียง ห้าสิบ คันแต่ในความเป็นจริงมีรถแทรกเตอร์กว่า หนึ่งพัน คันซึ่งส่วนใหญ่จดทะเบียนในเบลเยียมหลั่งไหลเข้าสู่เมืองหลวงส่งผลให้การจราจรติดขัดเป็นอัมพาต ตำรวจประมาณการว่ามีผู้เข้าร่วมชุมนุมรวมกว่า เจ็ดพัน คน แรงกดดันจากการประท้วงครั้งนี้รวมถึงการคัดค้านจากชาติสมาชิกนำโดยฝรั่งเศสและอิตาลี ทำให้สหภาพยุโรปประกาศเลื่อนการลงนามข้อตกลงออกไปเป็นช่วงต้นเดือนมกราคมปีหน้า นางเออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปได้แจ้งต่อที่ประชุมว่าจำเป็นต้องชะลอการลงนามที่เดิมกำหนดในบราซิลช่วงสุดสัปดาห์นี้ เพื่อพิจารณาข้อเรียกร้องของเกษตรกรและทบทวนมาตรการป้องกันผลกระทบทางการค้าให้รัดกุมยิ่งขึ้น ถือเป็นชัยชนะชั่วคราวและก้าวสำคัญของกลุ่มผู้ประท้วงที่ต่อสู้ยับยั้งข้อตกลงนี้มาอย่างยาวนาน อ่านข่าวอื่น สภาพอากาศวันนี้ยอดดอยหนาวจัดต่ำสุด สี่ องศา มีน้ำค้างแข็งบางแห่ง ขนส่งเร่งออกแนวทางติดตั้งสัญญาณเตือนในรถ แก้ไขปัญหาดัมรถบรรทุกยกเอง ภูมิใจไทย เผยภาคใต้ ห้าสิบเก้า เขตคนแห่สมัครครบแล้ว